สวัสดีครับวันนี้เรามาศึกษาพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกกัน เป็นพิมพ์ขุนแผนของวัดสะแก ซึ่งพิมพ์นี้ ผมขายให้ลูกค้าไป ก็ ลูกค้าเอาไปส่งกับทางสมาคม แล้วก็บอกว่าเป็นพระไม่แท้เราจะมาดูมาศึกษากัน ซึ่งรายละเอียดต่างๆที่ผมเคย ติดต่อกับลูกค้าผมทำคลิปไว้ใน EP 427 ซึ่งผมโดนคืนมา ผมทำคลิปไว้ที่ 427 ลองไปดูรายละเอียดว่าผมติดต่อลูกค้ามีพิมพ์อะไรบ้างอย่างนี้ แต่นี่เราจะมาดู พิมพ์ขุนแผนที่ผมขายให้ไปลูกค้าเป็นพระองค์นี้ ซึ่งเป็นพระที่เป็นแผนพิมพ์นี้ สองพิมพ์นี้ ที่ลงอยู่ในหนังสือ 204 เราจะมาดูกันว่าหนังสือเขาคือหน้า 204 เราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงอย่างนี้ลักษณะของพิมพ์ ก็เหมือนกันกับที่ อยู่ในหน้า 204 เป็นพิมพ์นี้ ซึ่งหลังก็จะมีสองลักษณะ ลักษณะของพิมพ์พระก็คือเป็นพิมพ์แบบนี้ แบบนี้ เราจะมาดูมาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันว่า พระแบบนี้ทำไมผมดูเป็นพระแท้ เป็นพิมพ์ขุนแผนพรายกุมารเนื้อผงพุทธคุณผสมปูนจานดินสอ เราจะมาดูเราจะมาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันว่าเป็นยังไงอย่างนี้ ซึ่งจานดินสอก็เหมือนกัน เราจะมาดูมาขยายใหญ่ๆดูกันซึ่งหนังสือพิมพ์นี้ก็คือมีอยู่ในหนังสือ ของวัดสะแก หนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้หน้า 204 เราจะมาดูมาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันว่าเป็นยังไงพระที่ผมดูแท้ และขายให้ลูกค้าไปและลูกค้าเอาไปเช็คกับทางสมาคม สมาคมบอกว่า ไม่แท้ แล้วก็มี feedback ออกมา เราจะมาดูมาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันว่าพระแบบนี้ผมดูแท้แต่ทำไมทางสมาคมบอกว่าเป็นพระเก๊ แล้วเราจะมาดูมาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันว่าเป็นยังไงลักษณะของพระ ที่ ผมดูแท้ดูจาก หนังสือพิมพ์จากหนังสืออย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูมาขยายดูกันว่าลักษณะของพระ ที่ผมดูแท้อย่างนี้แต่ทางสมาคมดูเก๊ เราจะมาขยายมา ถือว่าเรียนรู้ไปด้วยกันนั่นแหละ ว่าเป็นยังไงอย่างนี้ แล้วเรามาดูมาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันว่าเป็นยังไงอย่างนี้ เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกพิมพ์ขุนแผนซึ่งองค์นี้ ผมขายให้ลูกค้าไปและทางลูกค้าเอาไปเช็คกับสมาคมบอกว่าเป็นพระไม่แท้ เราจะมาเรียนรู้มาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันซึ่งพระพิมพ์นี้ก็มีอยู่ในหนังสือ ของวัด เล่มหน้า 204 พิมพ์นี้จะมีอยู่ลงอยู่ลักษณะของ พายกุมารที่ผมเคยขายให้ลูกค้าไป และลูกค้าเอาไปเช็คกับทางสมาคม บอกว่าเป็นพระไม่แท้เราจะมาดู เป็น พระพิมพ์ขุนแผนพายกุมาร เนื้อผงพุทธคุณ ผสมปูนจานดินสอ ด้านหลังก็คือจะมีสองลักษณะก็คือหลังแบบนี้หลังหยอดกับหลัง กระจก ผมเรียกหลังกระจกแล้วกัน น่าจะเป็นหลังที่ โดนฝนหรืออะไรอย่างนี้แหละเราจะมาดูมาศึกษากันซึ่งพระองค์นี้ ที่ผมเคยขายไป ผมขายไปเป็นพระเป็นแท้ องค์นี้ แล้วเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงมาขยายดูกันลักษณะของพระ เรามาดูเราจะมาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันนี่แหละ ที่ภาพผมดูแท้แต่ทำไมทางคนของสมาคมบอกว่าเป็นพระเก๊ ลักษณะหลวงปู่จานดินสอซึ่ง ถือว่าเป็นพระยุคต้นๆของหลวงปู่เลย ที่หลวงปู่ดู วัดสะแกพอมีเวลา ท่านก็จะจานดินสอแทบจะทุกองค์ เราจะมาดูเราจะมาขยาย เรียนรู้ไปด้วยกันนี่แหละว่าเป็นยังไงลักษณะพระที่ผมดูแท้แต่ทางสมาคมดูเก๊ พระพวกนี้ผมก็คือ ไปขอแบ่งมากับคนที่ องค์นี้ไม่ได้รับแจกจากหลวงปู่แต่บอกเช่ามาจากตู้ขณะไปไหว้หลวงปู่ พวกในกลุ่มนักสะสมด้วยกันที่คนนี้ ถือว่าเป็นคนที่ ชอบขุนแผนพวกผมในกลุ่มที่สะสมกันก็เรียกว่า ถือว่าเป็นเรียกขุนแผนเลยเขาจะเก็บพระขุนแผนค่อนข้างเยอะอย่างนี้เวลาเราแบ่งมา อีกจุดหนึ่งที่ผมมองคือพระของ พิมพ์นี้องค์นี้ที่ผมดูว่าเป็นพระแท้ก็คือเนื้อสีชมพูที่ผมอ้างบอกว่าถ้ามีแบบนี้ผมจะอนุมานเลยว่าเป็นพระแท้ ของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ลักษณะด้านหลังก็คือการจานก็เราก็จะเห็น การจานของหลวงปู่ดู่วัดสะแกอย่างนี้ด้านหลังเราก็จะเห็น ที่เขาบอกว่าแบบ หน้าน้ำเต้าหู้หรืออะไร ซึ่งองค์นี้ผมถือว่า เป็นพระที่ดูง่าย ถือว่าดูง่ายเลยมีเอกลักษณ์มีรอยตะไบพวกรอยตะไบหยาบหรืออะไรอย่างนี้ ถือว่าเป็นพระที่สวยที่ผมคัดขายให้ ทางลูกค้าไปแต่ทางลูกค้าเอาไปเช็คกับ ทางสมาคมและสมาคมตีเป็นว่าเก๊ แล้วเขาก็คืนมาอย่างนี้ ตามที่กล่องผมเคยให้ดูว่า มีการติดต่อกันมีการคืนมา ซึ่งการขายผ้าผมก็เอาไปขายที่เว็บอยู่เพื่อที่จะดูแลลูกค้าให้ได้ถ้ามีการ feedback หรือการอะไรแม้กระทั่งเปลี่ยนใจ อยากขายกลับเราจะดูแลได้ แต่โดยมองในแง่ว่าการเล่นพระผมมองในแง่ผมในแง่ นักสะสมไม่ใช่พ่อค้า บางครั้งเราอยากมีตัวตนเราก็ขายไปหรือ ต้องการเช็คราคาพระ ที่ เขาพูดกันซื้อเท่านั้นเท่านี้ราคานั้นราคานี้ เราเอามาขายเพื่อที่จะเช็คตลาด ว่าที่พูดอย่างนั้นอย่างนี้สายตรงซื้อแพงอย่างนั้นอย่างนี้ เราอยากรู้ว่าตลาดเล่นกันจริงๆไหม เราก็เอามาขายเพื่อให้ตัวเองมีตัวตน มีค่ามีราคาสำหรับพระหลวงปู่ดู่วัดสะแก ซึ่งแต่ก่อนพระพวกนี้ผมจะไม่ ทำเพราะผมถือว่ามันเป็นการ สร้างกระแสหรืออะไรอย่างนี้ เราจะไม่ค่อยทำแต่ตอนทุกวันนี้ ถือว่ายุคมันเปลี่ยนแล้วกัน เราก็ต้องเอามาทำเพื่อที่จะ1เช็คราคา2ให้ตัวเองมีตัวตน ให้มีค่าให้มีราคามา เพราะถ้าเราไปมองนี้ว่าไปขายพระเอาพระไปขายที่ผมบอกว่าสะสมเป็นพระ เป็นทรัพย์สินไว้ขายกินตอนแก่ เรามาดูอีกองค์หนึ่ง ไม่เป็นพิมพ์ ก็มองในแง่ผมขายให้ลูกค้าก็แบ่งขายเหมือนหลายเหมือนกันลักษณะ ถ้าเราจะขยาย เราดูองค์นี้ เป็นเอกลักษณ์พระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกที่จานดินสอเราดู เราศึกษาอย่างนี้ ความเก่าธรรมชาติที่เราบอก เราเห็น ว่าเป็นยังไงอย่างนี้ลักษณะของพระ ที่ผมให้ดูลักษณะด้านหลัง ด้านหลังอาจจะไม่เหมือนกันแต่เราก็จะเห็นลักษณะของเนื้อ ของวัดสะแกการจานอย่างนี้ เราดูเราศึกษาพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกมันมีหลายอย่าง เราดู อีกองค์หนึ่งที่ให้ดู มันจะมีหลายอย่างองค์นี้ จะแปลกกว่าองค์อื่นเขาบ้าง เพราะยังไง เนื้อ จะไม่เหมือนกับคนอื่นเขาแต่การจานการอะไร และด้านหลัง ก็คือที่ผมบอกว่าด้านหลังพระของหลวงปู่ดูจะมีสองลักษณะ เป็นองค์นี้เป็นด้านหลังแบบนี้ด้านหลังที่ผมเรียกว่าด้านหลังกรอบกระจกอย่างนี้ อาจจะอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นแบบนี้หลังหยอด ก็คือจะเหมือนอย่างนี้ ก็การหยอดออกมาพระของหลวงปู่ดู มันก็มีหลายลักษณะ เราไม่รู้ว่าเป็นยังไง นี่องค์นี้หลังก็คือการดูการอะไร ส่วนเนื้อจะแตกต่างกัน เราจะบอกว่า แบบเนื้อแบบนี้เป็นพระเก๊ ผมมองคือมันไม่ได้ พระของหลวงปู่ดู ถ้าเราดูเราสืบ ว่าเป็นยังไงเนื้อแบบนี้โดยส่วนตัวผมมอง ที่มีอย่างนี้ ซึ่งถ้าเราดู พระยุคแรกๆของหลวงปู่ดูวัดสะแก จะมีการผสมสีผึ้งเทียนชัยผมมองคือแบบนี้เป็นลักษณะของ สีผึ้งเทียนชัย ที่ผสมเข้าในเนื้อพระแต่เนื้อ พวกสีผึ้งหรืออะไรอย่างนี้ ยังไม่ละลายตัวเราก็จะเห็นอย่างนี้นี่เนื้อแบบนี้ผมมองถือว่าเป็นเนื้อพิเศษค่อนข้างจะหายาก เราดูการศึกษาเราพวกการขยายต่างๆเดี๋ยวผมจะมา ขยายให้ดูว่าเป็นยังไงยังไง ลักษณะพระของหลวงปู่ดูวัดสะแกแม้กระทั่งอย่างนี้ เราก็จะดูเราเห็นว่าเป็นเนื้ออีกอย่างหนึ่ง เป็นเนื้อซีเมนต์ดำค่อนข้างจะหายาก ลักษณะของเนื้อซีเมนต์ดำอย่างนี้ ถือว่าค่อนข้างจะหายากแต่ถ้าเรามองในแง่ว่า ลักษณะเนื้อแบบนี้ มีไหมมีแท้ไหมนี่เรามองถ้า คนไปดูคลิปก็คือมองลักษณะอย่างนี้ลักษณะเนื้อปูนซีเมนต์ดำค่อนข้างจะหายากแต่องค์นี้ผมเคยทำคลิปไว้แล้ว EP 66 ซึ่งจะมีจุดสังเกตเนื้อแบบนี้สีชมพูเหมือนกับองค์นี้ แบบนี้ ถ้ามีแบบนี้ผมจะอนุมานว่าเป็นพระแท้เลยซึ่งแต่ก่อนนะ หลังจากผมเอามาพูดอาจจะมีของเก๊ของอะไรออกมา เราจะประมาทไม่ได้ว่า ของเก๊ไม่มีซึ่งจุดนี้ผมมองคือเป็นจุดที่ผมกลัวผมไม่ค่อยพูดอย่างนี้แต่เมื่อพูดไปแล้วก็เราก็ต้องระวัง จะบอกว่าไม่มีไม่ได้คนทำเก๊เขาก็พัฒนาขึ้น ด้านหลังเรามาดูเป็นเนื้อปูนซีเมนต์ดำ ค่อนข้างจะหายาก เรามาดู เรามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกซึ่งยุคต้นๆหลวงปู่ดู มีเวลาท่านก็จะจารตั้งองค์พระ แทบจะทุกองค์ยุคแรกๆนี่ถือว่าเป็นพระที่ค่อนข้างจะหายากอย่างนี้ เรามาดูมาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกัน ซึ่งพระพวกนี้ผมมองคือ ผมดูเป็นพระแท้แต่ทางสมาคม ลูกค้าผมเอาไปเช็คกับทางสมาคม สมาคมบอกว่าเป็นพระเก๊ เหมือนกับกล่องที่เขาคืนมาอย่างนี้เอามาให้ดูซึ่งการขายพระ ผมขายที่เว็บอยู่ เพื่อที่จะดูแลลูกค้าพ่อผมประกันให้แท้ตลอดชีพอย่างนี้ ตั้งแต่หนึ่งพระเก๊ มีคนบอกว่าเช็คเป็นพระเก๊ เราก็คืน หรือ เปลี่ยนใจหรืออะไรอย่างนี้มีจำเป็นต้องใช้พระ ต้องใช้เงินหรืออะไรเอามาขายให้ผมก็ส่วนมากก็คือซื้อในราคาตลาดนั่นแหละ เรามาดูเรามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันว่าเป็นยังไงที่ผมดูแท้แต่ทางสมาคมดูเก๊เราจะมาขยายดูเนื้อดูอะไรกัน ชัดๆว่าเป็นยังไงอย่างนี้เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เป็นพิมพ์ขุนแผน มีพายกุมาร เป็นพระที่ลงอยู่ในหนังสือของวัดหน้า 204 204 เราจะมาขยายดูพระศึกษากัน เพื่อความชัดเจนในการดูพระ ซึ่ง ผมมองคือพระหลวงปู่ดู ผมก็ชำนาญระดับหนึ่งแต่ก็ยังถือว่าตัวเองเป็นนักศึกษาอยู่ด้วยวงเงินมีจำกัด เราไม่ใช่พ่อค้าส่วนมากก็คือสะสมไว้ เพื่อเป็นทรัพย์สิน มองในแง่ว่านานๆจะขายทีหนึ่งเพื่อเช็คราคาตลาดหรือเพื่อให้ตัวตน มีค่ามีราคาขึ้นมาหรือแบ่งให้ คนที่ต้องการศึกษาเอาไปศึกษาไปเรียนรู้อย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษา พระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกซึ่งลักษณะของเนื้อ เราขยายออกมา ว่าเป็นยังไงการจานดินสอ การตั้งองค์พระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเนื้อพระ เรามาขยายมาดูกัน ลักษณะของพระ เนื้อพระผมมองคือซึ่งผมให้ความสำคัญ รองลงมาจากวาระอายุ ธรรมชาติในการผลิต เราดูเราขยายดูกัน ว่าเป็นยังไงซึ่งทางสมาคมตีเก๋ แต่ผมดูเป็นพระแท้อย่างนี้ เรามาขยายดูลักษณะของเนื้อพระ ของหลวงปู่ดู่วัดสะแกสำหรับองค์นี้ ว่าเป็นยังไงยังไงนี่เราขยายดูเนื้อเพื่อที่จะพิจารณา ธรรมชาติของความเก่าซึ่งองค์นี้ ผมมองเป็นพระที่แช่น้ำชาด้วย น้ำชาก็คือน้ำมนต์ ของหลวงปู่ดู่วัดสะแกที่เขาพูดกัน คนที่ไปไหว้ หลวงปู่ดู่ตามที่ผมเคยคุยก็คือ เวลาไปไหว้ท่านท่านก็จะรินน้ำชาให้กิน เมื่อกินไม่หมดท่านก็จะเทรวมๆกันไว้แล้วเอาพระมาแช่ เขาก็เรียก แช่น้ำชา เรามาขยายดูกันเนื้อลักษณะของเนื้อพระผมมองคือเป็นธรรมชาติของพระแท้เนื้อพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกอย่างนี้ เราขยายใหญ่ๆดูกันดูช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดอย่างนี้ ซึ่งพระแบบนี้ ผมมองคือเป็นพระแท้ที่ดูง่าย เรามาดูเรามาขยายดูกันลักษณะของพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ซึ่งผมขายให้ลูกค้าไป แล้วก็ลูกค้าเอามาคืนบอกเช็คกับทางสมาคมแล้ว ทางสมาคมบอกเป็นพระแท้ สมาคมพระเครื่องพระบูชา ผมก็มองในแง่ว่าผมชำนาญ แต่ก็ยังถือว่าเป็นนักศึกษาอยู่ แต่เมื่อเราขายไปแล้ว มีคนตีเก๊เราก็ดูแลให้อย่างนี้คืน หรือแม้กระทั่ง มีความจำเป็นแต่ต้องใช้เงินเราก็ซื้อกลับในราคาตลาด แต่ด้วยวงเงินเรามีจำกัดเราจะพูดเหมือนกับเซียนเขา โดยส่วนตัวผมมองคือมันทำไม่ได้เพราะบางครั้งเงินเราทำอย่างอื่นอยู่ บางครั้งขายพระผมขายพระก็คือ ขายเมื่อเรามีความจำเป็นจะต้องใช้ตังค์ เราจำเป็นจะต้องใช้ตังค์อย่างนี้เราก็ขายออกไป พอดีขาตั้งกล้องเลื่อนเรามาดูมาขยายต่อว่าเป็นยังไงอย่างนี้ เนื้อลักษณะเนื้อพระผมมองคือแบบนี้ เป็นเนื้อพระ ของหลวงปู่ดู่วัดสะแกซึ่งเป็นเนื้อแช่น้ำชา วาระอายุผมมองคือเป็น ถือว่าได้เลยแหละ เราขยายดูใหญ่ๆลักษณะของเนื้อ ส่วนพิมพ์ก็ดูคร่าวๆว่าเป็นยังไงซึ่งมันจะแตกต่างกันครับ เขาศึกษากันทุกวันนี้ อันดับแรกเขาให้ดูพิมพ์ ผมมองคือแบบนี้ จุดสังเกตต่างๆของพระ ค่อนข้างจะดูยาก ผมก็ดู วาระอายุดูเนื้อซึ่งจะแตกต่างกันกับที่เขาพูดกันทุกวันนี้และเขามีการเตือนกัน ศึกษาพระดูพระให้ดูพิมพ์เป็นอันดับแรก มันก็จะแตกต่างกัน ไม่เหมือนกันซึ่งพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเราไม่รู้หรอกว่า หลวงปู่ ผสมยังไง ท่านทำทุกวันผสมทุกวันอย่างนี้พูดเว่อร์ การเปลี่ยนแปลงของเนื้อพระก็คือจะไม่เหมือนกัน เรามาดูเรามาศึกษาลักษณะของเนื้อพระขยายออกมาใหญ่ๆว่าเป็นยังไงอย่างนี้เพื่อที่จะดูซึ่งพระแบบนี้ผมมองถือว่าเป็นพระที่ดูง่าย แต่ทางสมาคมเขาบอกว่าเป็นพระเก๊ถ้าเราลูกค้าเอาไปเช็ค แล้วก็เขาขายคืนกลับมา ลักษณะอย่างนี้ผมมองคือแบบนี้ มันตีเก๊ไม่ได้ เราขยายดูลักษณะพระของหลวงปู่ดู่และพิมพ์นี้ก็มีอยู่ในหนังสือ หน้า204หนังสือของวัด เรามาขยายดูเนื้อดูอะไรอย่างนี้ แล้วเรากลับมาดูข้างหลัง ซึ่งข้างหลังองค์นี้จะเป็นเนื้อหยอด เนื้อสีชมพูที่เราเห็นที่ผมบอกว่าถ้าเห็นแบบนี้ผมจะตีเป็นพระแท้เลย มีเอกลักษณ์มีอะไร ซึ่งองค์นี้ถือว่าโชคดีผมขายให้ลูกค้าไปหลายองค์ แต่ลูกค้าเลือกองค์นี้ ไปส่งขอใบเซอร์ ลักษณะของเนื้อสีชมพูอยู่ในหลุมอย่างนี้ ผมมองคืออย่างนี้เป็นเอกลักษณ์ผมจะไม่บอกว่า ถือว่าดูง่ายเลย ของพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ลักษณะเนื้อ ก็เนื้อพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเอกลักษณ์หลังแบบหน้าน้ำเต้าหู้ เราก็จะเห็น ว่าเป็นยังไงแต่ถ้าเราจะบอกว่าหลังต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้เป๊ะๆเลยผมมองคือมันไม่ใช่มันไม่ถูก พระ หยอดพิมพ์ไม่ใช่พระปั๊ม การหยอดไม่มีการควบคุมไหลตามอำเภอใจอย่างนี้ จะให้เหมือนบอก100 องค์ไม่เหมือนกันสักองค์เลยแหละนี่ตามที่ผมดูตามที่ศึกษามา เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกลักษณะของเนื้อ เราดูเราศึกษาบอกอย่างอื่น ถ้ามีสีชมพูการดูเนื้อดูอะไรผมก็มอง เนื้อสีชมพูค่อนข้างจะมีน้อย ถ้าเราไปเจอ ไม่เจอล่ะเราก็ดูอย่างอื่นจาก องค์ที่เป็นสีชมพูและจำไว้แบบสีชมพูมีอะไรอย่างนี้ เนื้อแบบนี้ถ้าไปเจอองค์อื่นเราก็จะได้จำว่าไม่มีสีชมพูแต่มีแบบนี้เราก็จะอนุมานว่า เป็นพระแท้ของหลวงปู่ดู่วัดสะแก แม้กระทั่งรอยตะไบเป็นรอยตะไบหยาบหรือชาวบ้านเขาเรียกว่าบุ้ง มีแบบนี้เราก็อนุมานไป ว่าเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสแกซึ่งพระแบบนี้ผมมอง ถือว่าเป็นพระที่ดูง่าย ผงตะไบเราก็จะเห็น ถือว่าดูง่ายแต่ ไม่รู้ยังไงหรืออะไร มีคนตีเกคนของสมาคมตีมา เราจะมองในแง่ว่า ยังไงผมไม่รู้ไม่ขอกล่าวล่วงแล้วกัน แต่ผมมองคือองค์นี้ เป็นพระที่แท้และดูง่าย ของหลวงปู่ดู่วัดสแกถือว่าเป็นพระยุคต้นๆ ถึงแม้ คนนี้ผมจะไม่ได้ไปขอแบ่งจากเข้ามา ว่าได้รับจากมือหลวงปู่ดู่แต่ได้สอบถามกับเขา เช่าจากตู้ของวัด ขณะไปไหว้หลวงปู่ดู่วัดสแกซึ่งคนนี้ในกลุ่มผมเล่น ก็จะรู้ว่าเขาสะสม พระของหลวงปู่ดู่วัดสแก พิมพ์ขุนแผนแทบจะบอกว่าอย่างเดียว เราก็ไปขอแบ่งเข้ามาดู มาศึกษาเพื่อเอาเป็นตัวอย่างถ้าเราไปเจออยู่นอกสนามเราก็จะได้กล้าสื่อเราดูเป็นอย่างนี้ เนื้อสีชมพูเราจะเห็นอยู่ว่าเป็นยังไงขยายออกมาใหญ่ๆดูกันช้าๆดูกันชัดๆละเอียดละเอียดอย่างนี้ เป็นด้านหลังพระของหลวงปู่ดู่วัดสแกพิมพ์ขุนแผนและรอยจานเราก็จะเห็นลักษณะรอยจาน รุ่นนี้จะมีจานหลายอย่าง ทั้งวงกลมด้วยถ้าผมจะไม่ผิดและเครื่องหมายบวกอย่างเครื่องหมายถูกอย่างนี้ไม่รู้อ่านว่ายังไง เรามาดูเรามาศึกษาพระของหลวงปู่ดู่วัดสแก ซึ่งพิมพ์นี้ก็มีอยู่ในหนังสือ หน้า204แต่ ก็ เขาไปเช็คกับลูกค้าทางลูกค้าผมเราไปเช็คกับทางสมาคมเขาบอกว่าเป็นพระเกอย่างนี้ เรามาดูเรามาขยายกัน ด้านขอบข้างเป็นยังไงอย่างนี้ เรามาศึกษามาเรียนรู้ถือว่าเรียนรู้ได้ด้วยกันนี่แหละ ซึ่งพระองค์นี้ผมมองว่า เป็นพระแท้ของหลวงปู่ดู่วัดสแกถือว่าดูง่าย ลักษณะของเนื้อด้านข้าง เราดูเราศึกษา ขยายออกมา เพื่อที่จะดูละเอียดละเอียดอย่างนี้ อาจจะสั่นบ้าง เพราะไม่มีฐานอย่างนี้ลักษณะของเนื้อพระถ้าเราเจอเราก็จำอย่างนี้ไป ถึงแม้เป็นองค์ที่ไม่ได้แช่น้ำชาเราก็ ผมขอว่าถือว่ามโนเข้ามาช่วยเอา น้ำชาสีเหลืองถ้าเป็นน้ำมนต์หรือไม่แช่เลยจะเป็นสียังไง มีคราบน้ำชามีอะไรไหม เราก็มโนเข้ามาช่วย ลักษณะของด้านขอบ ที่มีรอยตะไบอย่างนี้เราก็จะเห็นลักษณะของเนื้อ ว่าเป็นยังไงการ ที่ผงตะไบ โดนแช่น้ำชาการกระจายตัวของสนิมจะเป็นยังไง เราดูพวกนี้บางอย่างเราก็มโนเข้ามาช่วย เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกพิมพ์ขุนแผนลักษณะของเนื้อพระ เราดูด้านขอบข้าง ของพิมพ์ขุนแผนมีพายกุมาร เราดูเราศึกษา พระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกซึ่งถือว่า พระยุคต้นๆแต่องค์นี้ ผมเคยขายให้ลูกค้าไปแล้วลูกค้าเอาไปเช็คกับสมาคม ทางสมาคมตีเป็นพระเกอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษาถือว่าเรียนรู้ด้วยกัน ผมจะขยายเอาองค์ที่เป็นเนื้อสีผึ้งชวนเทียนชัยมาให้ดูอย่างนี้ ลักษณะของเนื้อ ซึ่งยุคแรกๆถ้าแบบนี้ผมมองคือค่อนข้างจะหายาก เนื้อที่ผสมอย่างนี้ผมมองเป็น สีผึ้งเทียนชัยเนื้อที่ผสมในเนื้อพระออกมา เนื้อพระเรามองนี้ว่าการกระจายตัวการตีของสีผึ้งให้แตกอย่างนี้ ตีไม่แตกเราก็จะเห็นรอยออกมาเราจะมองนี้ว่าเอาองค์นี้มาให้ดูถ้าเราไปเจอ ก็จะได้ กล้าซื้อไม่มองนี้ว่า ตีเป็นพระเกไปหรืออะไรไปเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก พิมพ์ ขุนแผนมีพายกุมารซึ่งมีอยู่ในหนังสือ ของวัดหน้า204เรามาดูศึกษาถือว่าเรียนรู้ไปด้วยกันอย่างนี้แหละ ซึ่งผมเอามาให้ดูซึ่งพระแบบนี้ ผมขายให้ลูกค้าไป แล้วเขาไปเช็คกับสร้างสมาคม ผมไม่รู้จะพูดยังไง ว่า คนของสมาคม เก่งจริงไหม เราอยากตั้งคำถามอย่างนั้นว่าเป็นยังไงคนที่เขารับออกมาตีพระแท้เป็นพระเกเหมือนกับที่ตอนนี้ที่มีปัญหาอยู่ ด้านหลังไม่มียันตากงจักร ส่วนมากจะมีปัญหาซึ่งการสะสมผมก็คือ จะสะสมในเชิงอนุรักษ์ในเชิงพุทธคุณ ซึ่งพระแบบนี้ ผมจะมโนไปว่าเป็นพระที่หลวงปู่แจก ขณะท่านแจกท่านให้ศีลให้พรไปอย่างนี้ผมจะเก็บพระแบบนี้ในเชิงอนุรักษ์ จะแตกต่างกันกับคนอื่นเขา เรามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันเพื่อที่จะให้ทุกคนเป็นพระ ของหลวงปู่ดู่วัดสะแกซึ่งผมถือว่าเป็นของดี เราสามารถเก็บได้อยู่ถึงแม้ตอนนี้ราคาจะแพงผมยังมองในแง่ว่า เก็บในเชิงลงทุนยังสามารถชนะดอกเบี้ยได้ ถ้าเราเทียบกับหลวงพ่ออื่นๆผมมองคือพระยุคเดียวกัน ราคายังถูกอยู่มากด้วย ถูกกว่าหลวงพ่ออื่น มากด้วย ผมยังมองในแง่ว่าซื้อแพงยังสามารถ ขายได้แพงกว่านี้อยู่